สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะคันนี้เลยนะคะ รุ่นคูโบต้านะคะ L3408 ค่ะ คันนี้นะคะ รุ่น 34 แรงค่ะ ที่เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี 51 นะคะ เข้าใหม่นะคะ คันนี้พร้อมลุยพร้อมใช้งานเลยนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ราคานะคะไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ งบนะคะ ราคาเบาๆนะคะคันนี้ ส่วนยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางใหม่เลยนะคะ ยางหลังนี่ ใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งเปลี่ยนมาเลย ค่ะ ส่วนยางหน้านะคะ ยางใหม่นะคะ เปลี่ยนที่ร้าน ตัวเครื่องนะคะ นี่ ส่วนอุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็จะมี2ชิ้นนะคะ มีด้านหน้าแล้วก็มีผานหลังค่ะ นี่นะคะ สภาพด้านหน้านะคะ อาจจะมีดินหน่อยนะคะ เพราะว่า เฮียเขาเอาไปถ่ายรีวิวนะคะ สภาพนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ เดี๋ยวพานะคะ ไปดูผานนะคะ ส่วนตัวผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผาน6/22ค่ะ ด้านหลังนะคะ สภาพก็ประมาณนี้นะคะ PTO ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ส่วนคัดท้ายก็แน่นๆนะคะ ส่วนใบผานนะคะ ก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะคะ ส่วนระบบไฟนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ถ้าจุดไหนนะคะ ระบบไฟใช้งานไม่ได้ก็เดี๋ยวไปไล่ให้อีกรอบนะคะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึมค่ะ ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเดี๋ยวไล่เก็บให้นะคะ ส่วนเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะเดิมนะคะ หลังคาก็เป็นเดิมๆค่ะ ไม่มีแตกไม่มีรั่ว ส่วนชั่วโมงการใช้งานของรถคันนี้นะคะ 2,700 ค่ะ สภาพสีตัวรถนะคะ ก็เป็นสีเดิมนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ ส่วนราคาก็ไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ คันนี้ ราคาเบาๆ ปี 51 นะคะ ราคานะคะ 175,000 บาทค่ะ จัดโปรนะคะ 165,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลัง พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะสนใจเป็น ยันมานะคะ คันนี้นะคะขายตามสภาพนะคะ ปีนะคะ ปี 56 ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลังค่ะ ราคานะคะ 185,000 บาทค่ะ นี่เลย คันนี้ก็ 165,000 บาทค่ะ เข้าใหม่เลยนะคะ ค่ะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะอยากสอบถามค่ะ โทรติดต่อนะคะ 081 ค่ะ 600 4753 ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ โทร 081 600 4753 ค่ะ ร้านเรานะคะ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์นะคะ มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้านะคะ ยันมาอิสกิหรือว่าแม็กซี่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรค่ะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนค่ะโรตารี่นะคะผานบุกเบิกผานขุดมันหรือผานยกล่องนะคะ ที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อป๊อปปี้ทำคลิปใหม่ๆให้ชมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ